แต่ถ้าได้มีตีเมื่อไหร่ก็น่าจะฮึมอยู่อ่ะ เมื่อมีโอกาสได้ตีมันอ่ะ
เอ้ยไปสมัครเข้ากันอากาศกิปะ
เอ๊ะ เอาดีป่ะ
เอ้ยไปหาเขาหน่อยดิกูไม่เคยคุยกับเขาเลย นากา
เออ
เอาก่อน
ว่าตอนนี้กำลังฮึมๆเลยอะนากา
เพราะตอนแรกเห็นมีข่าวว่าเขาจะยุบเขาจะพักที่น้องมันบ่อยไอพีปะใช่ไหมที่บอกว่าแก๊งเขาพักอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่พักละ
เดี๋ยวไปคุยกับคุณแดนหน่อยดีกว่าผมว่า
ไม่แล้วประเด็นอ่ะมันด้วยไอ้เหี้ยอากาแข็งบอกให้
ใช่
โอ๊กเลยคนละของบึ้มกูบอกให้ตอนเนี้ย
เพลงนี้ชื่อ 50-50 ครับ หรือไม่ก็คิวปิดนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันปะ
ฮึม แต่กูไม่รู้นะ
ชื่อเพลงคิวปิดมั้ง
ว่าช่วงพักแก๊งเขาได้ส่งของต่อไหมแต่ก่อนที่เขาจะพักแก๊งเขาก็ไม่ได้ตีกับใครอ่ะ
ถูกรวยแก๊งเขารวย
แต่เขาบอกไม่ส่งว่าตอนนั้นที่มาไอเนี่ยอะไรนะที่เขามาเป็นผู้
ส่งปะ
ก็บีซีบอกว่าเจอ
ดูแลการตลาด
ก่อนนาโน7-8 ตัว
โอ้โห
ฮะ
อืม
เหี้ยอ้วกี
อีเอาด ตอนชิงบ้านน่ะ
นากาของส่วน
เก้าอี้
เหรอพี่
ตัวเขาเยอะนะเว้ยพี่คนในนากา
เก้
ไม่แต่
ของส่วน
าอี้
คนชื่อคิงมันรวยนะ
ตัวเยอะ
รวย
คิงอะไรคิงมันรวย
ไม่คิงมันรวยจริง
คิงไอ้คนนี้คือชื่อคิงนี่คือเขาคนที่เคยถือ
แล้วเคยอยู่ในมาฟาก้าเก่าคือคนที่อยู่เคยถือ
อ๋อ
GTB 2
ถือ GTB ใช่ไหมว่าละ
ใช่คนนั้นเขารวยอยู่นะ
ของส่วนตัวคนในนากาก็ได้อยู่อะผมว่า
อืมผมว่าเขารวยนะนากาแต่แบบเป็นของส่วนตัวปะส่วนใหญ่
รวย รวยใช่ของส่วนตัวมากกว่า
เออ
แต่สุดท้ายแล้วคือเวลาเล่นมันก็ไม่ได้สนหรอก
จริงๆกูมอง ในมุมมองกูวะกูว่านากาแม่งได้หมดอะที่แบบไม่ใช่เราอะกันโนโตะกูว่านากาแม่งได้หมดเอาจริงปะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่กูว่าตอนเนี้ย
กูว่ามุมกูก็มองแบบนั้นเพราะว่าแบบ
ถ้าเกิดคนเขาคบอะนะใช่ไหม
ใช่มึงรู้สกอร์ที่เขาชิงบ้านกันปะล่ะ
อืม เท่าไหร่
สกอร์แบบสูสีนะสูสีกับอาร์เทน่าเลย
ใช่หรอ
ใช่สูสีสูสี กูจำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกกูเรื่องสกอร์หรือนั่น
แต่ผมว่านากากับไอเทน่ามาอยู่ใน tier เดียวกันมาตั้งนานแล้วปะ
ใช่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 อยู่ทีเดียวกัน
แลนไหนนะน้ำตาลอะ
ไม่ตอนนี้พี่ให้อาทิน่าอยู่ในระดับ ถ้าไปเทียบเป็นตัวเลขก็เป็น3
สามจากเท่าไหร่ จากห้าปะ
ไม่3จากทั้งหมด
ก็คือเอาง่ายเรา
อะไรอันดับสามอันดับที่สามจากทั้งหมดถูกไหม
ถูก
หนึ่ง
เราหนึ่งไอ้ที่เราแบบไม่อวยเลยเราหนึ่งเราตัวสอง
เราหนึ่งอะไร
เราต่อสอง
เราหนึ่งเราตัวสอง
ที่กูมองว่า
อารีนาสาม
อาทิน่า3อ่ะกูมองที่มันมากกว่าคนอื่นเขาคือเรื่องประสบการณ์แล้วก็ฝีมือไป
อ่าใช่เพราะอาจารย์นาก็ไฟแข่งตอน
ใช่ แล้วเขาอยู่แล้วเขาอยู่แบบอยู่ได้นานอ่ะ
ใช่
ไม่ตอน เราตีกับเขาเขาก็ไฟใช้ได้อยู่นานอยู่
อ่ะ เอาลงมาครับคุณแดนครับ คุณแดนอยู่ไหมเนี่ยพอดีว่าน้องผมสมัครเข้าแก๊งครับเนี่ยหัวเขียวคนนี้เลย
ครับ โอ้โห
<laughs> เป็นไงบ้างครับแวะมาหาเฉยวันนี้เป็นไงบ้าง
ผมเคยคุยกับ คนในนากาเห็นเหมือน
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้
คุยกัน ไว้ว่าจะเขียนดูไว้ตกเก้าอี้ครับอันนี้
โอ้โห
อีสัตว์มึงนี่ก็พูดซะ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยกันนะกาเลยมาสอบถามนิดหน่อย
ไม่ค่อย ไม่แน่ใจเลยว่าจะยังไงต่อครับตอนแรกมีตั้งแผนไว้แค่ชิงบ้านนะครับ
อืม แล้วก็คือคนก็ออกนี้ถูกไหม
เอ๊ะถามงี้ดีกว่า
ใช่คนออกประมาณ5-6 คนนะครับที่ไปพัก ยังไม่รู้ว่าจะรับได้แล้วแบบจะได้เล่นต่อหรือเปล่าเลยครับ
อ่า อ๋อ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 
แต่เพราะว่าอากาศหยุดไปแบบประมาณสัก2 เดือนโอ้โหเกินนะ
จำได้ รู้คุยกับพี่อยู่ผมคุยกับพี่อยู่
2 เดือนกว่าๆเลยอะครับที่หยุดไปใช่ใช่ แล้วแหละก็กลับมาตอนชิงบ้านแล้วก็โดนตบ ก็เลยแบบเออกลับ
ไปแอบเห็นสกอร์กับอาเทนามาสูสีอยู่ผมว่า
สีไหมสูสีไหมสกอร์สูสีไหมถ้าจะไม่ผิดซอสกอร์หรือ
เออสูสีอยู่นะ ใช่ไหม
fight ที่สูสีนะ
ใช่ครับก็คือ fight แรก นั่นแหละน่าจะชนะแล้วมันก็กลับไปแพ้แล้วมันก็ feel คืออาการมันแก้ไม่หายอะครับเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบถ้าแบบแพ้ fight แรกแล้วแบบแพ้
งอมอย่างเงี้ยเหรอยาว
fight ต่อไปจะงอมอะครับใช่ใช่
อ่ากำลังใจ
ใช่มันไม่มันดึงกำลังใจกลับมาไม่ได้ตลอดเลยอะผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับ ผมเปลี่ยนคนไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมอะ
<laughs> ต้องใช้เวลาต้องใช้ ผมว่าน่า จะเป็นเพราะเปลี่ยนคนปะ มันก็เลยแบบพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบ
แต่ ใช่ใช่แต่นาการมันเปลี่ยนคนบ่อย
เขาเรียกว่าไงวะ จะเรียกว่าไงวะสายสัมพันธ์ปะเออแบบ
มันไม่ชิน
จะพูดยังไงดีวะแบบคำพูดของคนนี้ไม่ได้มีอิทธิพลกับคนนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องออกไหมด้วยความที่แบบเขาใหม่อะไรเงี้ย
ใช่มันผมก็ไม่แน่ใจคือแบบถ้า fight แรกชนะเงี้ยก็จะได้ตลอดก็จะพอสู้ได้เลยครับแล้วแบบ
อืม
ถ้า fight แรกไปแล้วก็คือไปรับเลยอะนากา
เฮ้ยแต่เอาจริงผมว่าตอนนี้นากาแบบผมมองนะผมมองว่าได้หมดนะที่แบบว่าไม่เอาผมกับโนโตออกไปอ่ะ ผมว่ากับซาเวียก็ไหว
นะครับก็น่าจะพอผมว่าก็น่าจะพอสู้ได้ถ้าไม่ใช่เก้าอี้อะครับเอาตรงๆจะพอได้เล่นอยู่
อืมใช่ใช่ผมว่าได้หมดเลยอะ ผมเห็นตึงเลยแหละนากาแวะมาชักชายหน่อยตอนนี้ แต่ช่วงนี้ก็คือ
ครับก็
มีแผนแบบ
คนแบบไม่เต็มไหม
จริงๆใจจริงๆก็ยังอยากเล่นนั่นแหละครับแต่ไม่รู้ว่าแบบถ้ามันไม่พอมันก็ไม่ไหวอะมัน
อืมแต่คุณแอดรอก่อนก็ได้นะเพราะว่าวันนั้นผมไปฟังเรื่องวิปริตมาเพราะว่านายกบอกว่าจะมีรับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
whitelist เพิ่มเป็น whitelist ประชาชนด้วย รอบนี้
อ๋อก็คือรับบริประชาชนเข้ามาเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่เห็นว่ายังเห็นว่า100ว่าเขาพูดหนึ่งอ่ะยังต่ำ100อ่ะผมเลยว่าคุณแอดน่าจะหาคนได้จากช่วงนั้นนะ
100ถึง 150ไป100ถึง150
ใช่ประมาณนี้
โหเยอะอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้รับนานแล้วน่าจะ
ใช่ ใช่ใช่
น่าจะ
มีคนใหม่ๆบ้าง
ใช่ ถูก
น่าจะเอามาเติมแก๊งที่แบบขาดๆนิดๆหน่อยๆนี่แหละ
ใช่
นั่นไงเผื่อจะได้แบบว่าผู้เล่นพรสวรรค์
เผื่อเจอเขาเรียกว่าเป็ดทองเออเจอเพชรเจอเป็ดทองเงี้ยผมว่าลองหาจากตรงนั้นดู
เติมเพชรเติมเพชรเติมเพชร
นั่นแหละผมก็กะว่ารอแบบเอ้ยบ้านมาแล้วแล้วแบบดูว่าแบบแก๊งที่ยังอยู่มันเหลือแก๊งอะไรบ้างแล้วแบบ มันจะมีคนที่แบบเอออยากจะเข้ามาเล่นต่อไหมอะไรเงี้ยถ้ามันมีคนเข้ามาเล่นต่อผมพวกผมก็ยังอยากเล่นต่ออยู่ครับ
อืมเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดคุณแดจะเดินได้ไหมช่วงเนี้ยเดินเต็มที่เลยครับเพราะว่าไอ้สองตัวข้างบนอ่ะมันไม่มีตังค์ครับตอนเนี้ย
ก็แบบยังอยาก อ๋อข้างบนกำลังพักอยู่ใช่ไหมครับ
กำลังแย่อยู่ครับช่วงเนี้ยนี่แบบอื้อๆเลยอ่ะเอ็นอาร์ก็บอกว่านี่อื้อๆผมไปคุยกับน้องมา
อ๋อใช่คุยกับ ไอ้โต้มาเหมือนกันก็บอกว่าหนี้เยอะเหมือนกันก็น่าจะแบบ
ใช่ใช่
ช่วงเก็บหนี้อยู่ช่วงนี้
ใช่ครับมันช่วงเก็บเงินช่วงนี้ แต่เอาจริงผมเชียร์นะผมเห็นฟอร์มดีมากเลยอ่ะนากาเอาจริง
เนี่ยพ อมันผ่านช่วงแบบช่วงได้บ้านไปเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนทุกครั้งเลยอะเวลาชิงบ้านเสร็จก็ต้องแบบมีคนพักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อ่า
ต้องรอดูว่าไม่รู้ว่าจะได้คนมาเพิ่มไหมอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ตรงนี้
ครับ
ถ้าคนเต็มเก้าอี้ก็น่าสนนะเดี๋ยวตามจริงอ่ะ
ให้เขาค่อยๆไปเถอะรอบที่แล้วเขาเจ็บอยู่เก้าอี้อ่ะ
ให้ผม คือผมจะบอกว่าตอนราคายิงเก้าอี้อะคือแบบ4
ใช่ใช่
วัน 5 คืนอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยผมไม่อยากได้แล้วอะแบบ
อืม อืมอืม
มันแบบนี้ใช่ไหม
มันเหนื่อยเกินไปใช้คำนี้
เหนื่อยนะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันต้องแบกรับเยอะครับ
มันแบกรับเยอะเกินไปใช่
มันหมายถึงว่าพอไปเก้าอี้มันก็แบบ
คือมึงต้องมองก่อนเว้ยเปตีว่าเขาอ่ะไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับเราถ้าพูดตรงๆอ่ะ
ไอเวลา พี่บ๊อบเวลากล่องเท่าไหร่อ่ะ
เขามา
ใช่ใช่
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาจะตีเก้าอี้เขาก็จะมองที่บวก
ใช่แต่ว่ากู
พี่บ๊อบ
นากาอะไรนากีนังอะไรอย่างนี้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่กู
เวลากล่องเท่าไหร่
ใช่กูแค่ไม่กูแค่มองว่า
ดูว่า
กูแค่มองว่าเก้าอี้ตอนนี้มันหยิบได้เว้ย
เก้าอี้มันแบกรับเยอะไปครับหมายถึงว่าแบบ
มันแบกรับเยอะไปกดแรงกดดันมันเยอะ
หมายถึงว่าแบบสมมติว่า อ่ะง่ายๆตอนผมเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยใครยื่นผมก็รับหมดอ่ะผมเรียกเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะเสียเขาเรียกว่าเสียฟอร์ม
อืม
คือแบบ
ใช่ไหม
มัน
อืม
มันก็เป็นได้เป็นตาครับถ้าเราถ้าแบบปัดทุกอันมันก็ไม่ได้ผมรับหมดเลยนะผมเป็นเก้าอี้
ใช่ถูก ถูก เห็นผมเห็นอยู่
ผมรับทุกอันอะโดนถึงเธอจะโดนหรือไม่โดนหรือจะได้หรือไม่ได้ผมก็ต้องรับไปก่อนอะ แต่พอว่าต้องเป็นมันก็ยังแบบเออไม่รับได้บ้างปัดทิ้งได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เลือกได้บ้างใช้คำว่าได้เลือกบ้าง
เลือกได้บ้าง
อืมอืมอืมเข้าใจครับอันนี้เข้าใจดี โอเคครับสู้ๆครับคุณแดดตรงนี้
ได้ครับขอบคุณมากครับ
แวะมาคุยเล่นเพราะว่าไม่ค่อยได้คุยด้วยเฉย ไปเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนเจอ
ครับ
สวัสดีครับ
กันครับ
ครับเจอครับ
ครับผม
อยากรู้จังว่า ใครไปชิงเก้าอี้ได้อีกวะ เมื่อนากา
ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
เซียมาเซียมา
เออคาเมรอนมันสนใจอยู่
ไม่แต่กูเข้าใจเขาเพราะว่ากูมองเขาอยู่ในจังหวะให้พูดกันตรงๆเลยคือจังหวะตอนนั้นน่ะถ้าเกิดใครจะตีอ่ะแม่งมองอยู่แค่สองแก๊งคือกากินังกับนากาซากิเว้ยแล้วคือแบบมันกลายเป็นว่าสองแก๊งเนี้ยแม่งโดนอ่ะมันโดนอย่างเดียวเว้ยตอนนั้นอ่ะ
มารับเยอะ
คืออย่างนากาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าผลพลอยได้ ของเก้าอี้ตัวบนใช่ปะ
อืม
แต่เราเอาจริงๆเราเล่นกับเขาครั้งเดียวเองปะ ส่วนหลักๆเนี่ยเขาจะเป็นโอเวอร์ปะ
ไม่คือกู ที่กูพูดไปแบบนั้นนะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาอ่ะบางๆลงไปแล้วแต่ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เขาเป็นเก้าอี้อ่ะเหมือนเขามีปัญหาบ่อย
อืม
หมายถึงว่ามีปัญหากับแก๊งอื่นอ่ะ
ไม่กูยังไม่อยากให้มึงพูดเรื่องเก้าอี้กับเขาเพราะว่าหนึ่งคือปัญหาภาย
แต่เขาท้อถอยเหรอ
ไม่ปัญหาภายในเขายังไม่ลงตัวเลย แล้วมึงไปพูด
อืมเขาท้อถอย
แบบนั้นมันเหมือนว่ามึงไปเล่นเขาเฮ้ยมึงเล่นขึ้นมาเล่นดิอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ
เฮ้ยไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งกูแค่ถามเฉยๆว่าสนใจเก้าอี้หรือเปล่า
เขาไม่สนใจอยู่แล้วเพื่อนมึงไม่ต้องถามกูเข้าใจคำตอบเขาอยู่แล้ว กูเข้าใจคำตอบกูเข้าใจคำตอบเขาตั้งแต่เขาพูดว่าคนออกห้าหกคนแล้ว
เออแล้วเขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่ามีไม่มีแผนอะไรเลยก็เออก็จบแค่นั้น เขาบอกแบบกี้แล้วไม่มีแผนอะไรละ
ไม่เขา ก็พูดนะเขาบอกว่าได้บ้านแล้วก็ตอนแรกแผนเขาอยู่แค่ได้บ้านแค่นั้นก็คือจบ
ใช่ใช่เขาบอกไม่มีแผนแล้วไง เขาบอกเขาเออเขาบอกแค่ว่ายังไม่รู้ไงกูเลยถาม
อืมเอ้ยได้ได้ได้
นั่นเอง
อืม
เออแล้วแบบเขายังไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อกูก็เลยถามเรื่องเก้าอี้ไป เฉย
เพราะว่าเก้าอี้สองตัวล่างส่วนใหญ่อะจะโดนหนักจะโดนเดี๋ยวอย่างนากาเงี้ยเขาก็โดนซาเวียถูกไหมเขาก็โดน
ๆแล้วเขา โรยทีอาเว้ย
GC โดนอ่ะโดนเราสามแก๊งด้วยเมื่อก่อนเราโอเวอร์ NTR อ่ะถูกไหม
โดนโนโตบ่อยโดนโตบ่อยตอนเขาเป็นเก้าอี้อ่ะเพราะเหมือนเขามีปัญหากัน
อ่ะใช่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 
ใช่กูก็เลยมองว่าตอน
ใช่กูเลยมอง ว่าเขาพอคือมันเป็นอย่างเงี้ย มันเขาจะสามารถเลือกเล่นได้ว่าเฮ้ยกูแม่งไม่พร้อมเล่นอ่ะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยเอ้ยแวะตู้แดงแป๊บนึงแบบเออแบบกูไม่พร้อมเล่นแต่พอเป็นเก้าอี้อ่ะด้วยความที่มันเป็นเก้าอี้อ่ะมึงเข้าใจปะมันมีคำว่าเฮ้ยเป็นเก้าอี้ไม่รับได้ไงอะไรเงี้ย
ก็ปล่อย
เก็ตปะเออ
อืมอืมอืม คำคอเหรอ
เออกูเข้าใจกูถึงบอกว่ากูเข้าใจเขา คนเราโดนตีบ่อยๆมันก็เซ็งเว้ยปัญหาภายในยังไม่แข็งเลยโดนข้างนอกตีละ
เฮ้ยแต่กล่องเสร็จรอบนี้ผมไปพักแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพักเฮียเดี๋ยวกูยิงกระบาลไอ้สัตว์
ของีบหน่อยของีบหน่อย
พักอะไร
เดี๋ยวให้งี้ตอนคืนทีเดียว
ไม่ไม่ อุ้ยพี่ 3,200
โอ้เดี๋ยวอยู่ไม่เดี๋ยวไม่ไอ้นี่ไงพี่เขาได้นะไอ้ดอกเดี๋ยวไม่ได้มา
แต่แคเมรอนเห็นมันบอกมันจะเอาเก้าอี้อยู่
กูว่ามันน่าจะเอากากินัง
เอาอยู่แล้ว มันสู้ได้
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาถ้าเกิดอยากเขาอยากสนุกก็ต้องซาเวีย
สู้ได้สู้ได้
สู้ได้มันสู้ได้
เขาเอากากินัง
ไม่คือกับซาเวียมันไม่รู้เว้ยแต่คือสิ่ง
เชื่อกูเลย มันคือการวัดระดับแล้ว
ใช่สิ่งหนึ่งแน่ๆคือเสียเปรียบเรื่องรถแล้ว
อุ้ย
ใช่
เนี่ยเก้าอี้ลอยได้สัตว์
มันคือการวัดระดับแล้วหลังจากเนี้ย
Number number number
293ไอ้บ๊อบ293บ๊อบ มันหลับหรือไงวะ
ให้ไปแล้วสองอันไงไม่มีแค่สองก้อน
อ๋อ
ปูนอ่ะมีแค่สองลูก